สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่องพลายบัวทองช้างพิการขานะคะ วันนี้เราก็ได้เอากล้วยนะคะ จากคุณแม่สมศรีนะคะ มาป้อนให้กับพลายจำปานะคะกราบขอบคุณคุณแม่สมศรีมากๆเลยนะคะ ขอคุณแม่คุณสมศรีและครอบครัวนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าจนนะคะร่ำรวยเงินทองตลอดปีและตลอดไปครับจำปาขอแล้วโปโมป้อนอะ โมเอา หนูก็โยนให้ก็ได้ป่ะลูก เออหนูยื่นให้กับมือก็ได้ตายตรงนี้เองนี่หัดนั่งดีใจกล้าๆบ้างวะเนาะ เอออย่างนั้น ขอบคุณครับด้วยจำปาครับเสียงด้วยเสียง ป้อนให้แล้วนะคะคุณแม่สมศรีจ๋า นี่นะคะ สุดหล่อ เสียงด้วย เด็กใหม่นะคะฝึกไว้ฝึกไว้นะคะ ฝึกเด็กใหม่ไว้
เรียกเลย
<laughs> รีบออกมาอย่า อย่าไปยืนงักงักงักอยู่อย่างนั้นแหม <laughs> นี่นะคะพลายจำปา ได้กินแล้วก็โอ้จะอารมณ์ดีนะคะพอมีของป้อนก็โอเคไม่ว่าแต่ช้างเชือกไหนนะคะจะโอเคมากๆเลยนะคะถ้ามีของหวานให้กินนะคะแม่ ดูงายาวมากชนกันแล้วนะคะงาตอนนี้ชนกันแล้วเกยกันแล้วนะคะงา งาเกยกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นไงจำปาโอเคไหม เพิ่มไหมเพิ่มไหม
เยี่ยมเลยเร็วเยี่ยมหน่อย เยี่ยม
ครับ
เยี่ยม
ครับโอ้ ปากไม่ว่างยังเคี้ยวอยู่เนาะยัดยัดเยอะเกินนะคะแม่เป็นช้างที่ว่าเวลากินก็คือจะค่อนข้างจะมุมมามสักหน่อยนะคะ คือยัดเข้าไว้ในปากนะคะ ค่อยๆเคี้ยวนะคะ
ไปด้วยไหมนี่
ป้อนให้แล้วนะคะของคุณแม่สมศรีเรียบร้อยแล้วนะคะดูพลายจำปาตั้งหูใส่นะคะนี่ ตั้งหูใส่ใหญ่เลยนะคะ ดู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  เอาแต่ ครับขอบคุณมากๆครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องพลายบัวทองช้างพิการขาด้วยนะคะแม่แม่ท่านใดนะคะอยากสนับสนุนผลไม้ให้กับพลายจำปาหรือเป็นหญ้านะคะก็ ทักบอกแม่ควานได้เลยนะคะเราก็บริการ
ครับสวัสดีครับแม่แม่ครับแม่พี่ครับสวัสดีสวัสดีครับ
ส่งให้นะคะนี่นะคะ พ่อควาน โอเคไหมพ่อควานทุกวันนี้โอเคไหมดิ
อ่าโอเคได้แล้วครับ
โอเคได้แล้ว
ครับเร็ว
สุขภาพสุขภาพร่างกายเป็นไงบ้างขาแขนขา
หายแล้วหายแล้ว
ไม่หายก็ต้องหายแล้วอยู่คนเดียวเนาะ ไม่หายก็ต้องหายนะคะแม่
ครับเร็วเยอะหน่อย
ตาชัยก็ต้องลุยคนเดียวนะคะทั้งหญ้าทั้ง ช้าง เมื่อใจรักนะคะ เราก็ต้องสู้นะคะ
เอา
เราไม่สู้ก็ไม่ได้นะแม่แม่เราก็ต้องสู้นะคะ
เอาเอาเอา
ดูมองแบบแบบแบบโอ้โห สายตานี่แหม สายตานี่จ้องแม่ควานอย่างเดียวเลยนะคะ นี่จ้องเลยนะคะ
เอา ไป
คงไม่ตกมันง่ายหรอกจำปา
เอา มาเป็นมา
พอโดน พอโดนไปสองเข็มไง
มาเป็นมามาเป็นเออมา
ใช่ไหมจำปา
มา
จำปาบอกว่าไม่ตกมันง่ายหรอก
นอนลง นอนลงรบนอนลงยานอนลง ยานอนลง นอนแล้วนอนลงนอนลง
ดูนะคะคุณตาจะสั่ง
นอนลง
จำปานอน
นอนแล้วเออเออนอนลง
จะโอเคไหม
นอนแล้ว
จำปาบอกว่าขอหาที่หาทางก่อน <laughs>
นอนลงตามลง อ่ะ ตามลง
ต้องคุมให้ได้นะคะคุมไม่ได้ก็ไม่ได้เลยนะคะนี่
นอนลง เอา เออเอา เยอะ
หางยาวมากนะคะ หางยาวเร็ว ดู ไม่แตกคิ้วแตกเยี่ยวให้ตาด้วยนะคะ จำปา
ตามเร็วเสียงหน่อย เยอะ เออ
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามทางช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ
นอนลงนอนลงยะ ตามลง ยะลง
ย่อสวยๆจำปาทำได้สวยมากนะคะ
เออตามลง ตามลงลง
ดูนะคะ
โอ้
ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดตาม กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่งให้กับช่องพลายบัวทองด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ